แกะเลย มาแกะกล่องสุ่มกระต่ายลิลลี่กัน อยากได้สีดำ ไม่รู้อ่ะหกกล่องนี่จะมีหรือเปล่าสีดำ แกะเลย เอาขาดนี้ อะไรเนี่ยนะ แกะไปเลย ตัวแรกนะคะ อ้าวทำไมถูกแกะมาแบบนี้แล้ววะเฮ้ย ได้น้อง น้องสีเทาค่ะ ตาแบบ โอ๊ย ตาโกรธ <laughs> แล้วก็ไม่มีน้ำตาด้วย อุ้ย แต่ว่าน่ารักมากเลยนะ หูก็ยาวๆ แล้วก็ดัดได้ คือคอเนี้ย เราชอบที่มันเป็นกระต่ายทุกตัวเลย ไม่ต้องไปแย่งกันแล้วนะสำหรับคนชอบกระต่าย นี่ได้แก้มตัวแรกนะ แก้มดอกไม้เหม่ง สีชมพู แต่เป็นตาโกรธค่ะ ไม่เป็นไร เราสามารถมาเปลี่ยนตาน้องได้นะคะ น่ารักมาก ตัวแรก ตัวที่สอง เอาคัตเตอร์ โอ้ยทำไมมันแกะยากอ่ะโอ้ย อันนี้ก็ชอบขาดไม่รู้เขาแกะยังไง โอ้ย แกะไปเลย ยากจัง คือกล่องคือพังหมดละ โอ้ยกล่องพังหมดแล้ว แกะยากเวอร์ อ่าตัวที่สองนะคะว้าย จะเป็นตัวอะไรนะ อยากได้สีดำ ตัวที่สอง คือกล่องนี่คือแกะยากเวอร์ ชึบว้ายน้องดำมาแล้วฟืบมาลุ้นตากันค่ะ โอ้ยตากริงไม่รู้คอนี้มีตาแบบที่มีน้ำตาหรือเปล่านะแบบว่าแล้วก็ที่มีน้ำในตา อันนี้ได้เหม่งฟ้านะแก้มกูด แก้มกูด แล้วก็มีพระจันทร์ นี่ได้เหม่งฟ้าน้องสีดำโอเคยังได้น้องสีดำก็ถือว่าพอใจละยกบล็อกมา แต่กล่องมันแกะแกะยาก มาค่ะมาลุ้น เดี๋ยวขอแอบไปแกะก่อน งงกล่อง อุ้ยอันนี้เห็นการ์ดแล้วนะ เป็นสีฟ้า มาลุ้นตากันค่ะ แต่กล่องเขาเหมือนจะหอมๆนะ มีกลิ่นหอม มาลุ้นตากันค่ะ ไม่มีสีชมพูเนาะคอนี้ อยากได้อีกอันนึงคือสีม่วงกับสีขาว ว้ายสีฟ้า ฟ้าแบบตุนๆ อันนี้ตาสามร้อยหกสิบนะคะ อุ้ยน่ารักมากเลย ตาลำไยโตเวอร์ อุ้ยคือคอนี้คือน่ารักจริง ต้องมี เป็นกระต่ายหมดเลย อันนี้ อุ้ยทำไมตาน้องกลมโตแบบเนี้ย เป็นสามร้อยหกสิบที่คือตาโตมาก อุ้ยโตแบบนี้เลย อ่ะได้สีฟ้า อ่ะเหลืออีกสามจุ่ม เดี๋ยวขอจัดก่อน อุ้ยหน้าน้องสีดำก็คือทำไมมันเบี้ยวๆอ่ะ หน้าเหมือนมีความเอียง เหลืออีกสามจุ่ม แกะก่อน โอ้ยมันก็แกะยาก โอ้ยกล่องก็แกะยากเวอร์ กล่องพังไปเลย มันแกะแบบงงมาก อ่า ตัวนี้จะได้สีอะไรนะ อยากได้สีขาว เฮ้ย โอ้ยสีเหลืองไม่อยากได้สีเหลืองเลย มีสีชมพู โอ้ยตาโกรธนะคะ ตัวนี้ อันนี้ได้น้องสีเหลือง โอ้ยไม่ได้สีม่วงเลยอ่ะ นะคะเหลืออีกสองจุ่ม คือเนี่ยทุกคนไม่รู้มันแกะยังไงเนี่ยทำไมมันแยกเนี่ย แล้วก็ขาดไปอย่างเงี้ย เนี่ย ทำไมไม่ต่อไปยาวๆอย่างนี้ หรือว่าเราแกะไม่เป็น คือแกะยากมาก กล่องพังเลย เดี๋ยวขอแกะก่อน หรือว่าจะเอาตรงตูดออก กล่องที่แกะยาก อันนี้อยากได้สีม่วง ขาวยังไม่ได้เลย ม่วงกับขาว ว้าย อันนี้สีม่วง ได้แล้ว อุ้ย น้องตาสามร้อยหกสิบ ไม่น่ามีตาแบบมีน้ำตาละ หรือว่าคอนี้ไม่มีไม่เห็นเลย อุ้ยตาสามร้อยหกสิบที่น่ารักมาก น้องสีม่วงน่ารักมาก ที่เปิดมานี่คือชอบสุดก็คือสีม่วงกับสีดำนะ ที่สวยอะม่วงกับดำนะกล่องสุดท้ายอยากได้สีขาว เนี่ยไม่รู้มันทำไมแกะยากเนี่ยทำไมไม่ไม่ทำยาวๆไปอย่างเงี้ย งง หรือว่ามันแกะยังไงคะเนี่ยช่วยบอกหน่อย แต่กล่องพังไปหมดละ อ่ะอันนี้ค่อยง่ายหน่อย อ่ะจุ่มสุดท้ายนะจะได้สีอะไร จุ่มสุดท้าย จุ่มสุดท้ายนะคะ มาลุ้นค่ะ จะได้สีขาว โอ้ย สีส้ม ว้าย อันนี้ตาน้ำตา โอ้โห มีอยู่อันเดียว <laughs> มีอยู่ตัวเดียวนะที่เป็นตาน้ำตานะ สีส้ม เหมือนสีชาเย็นชาไทย อุ้ยจริงๆมันก็น่ารักทุกสีเลยทุกคน สรุปได้ตาน้ำตาหนึ่งนะ เป็นหน้าแมวอุ้ยอันนี้หน้าแมวด้วยอุ้ยอันนี้น่ารักค่ะหน้าเนี้ย เป็นตาน้ำตาหน้าแมวหมิ่งชมพู โอ้โหที่ถูกต้องก็เป็นแบบนี้นะคะ คือตัวนี้น่ารักแต่ไม่รู้คนนี้ไม่มีน้ำในตาเลยเหรอ หรือว่ามันไม่มี อันนี้หน้าแมวน่ารักสุด นี่ค่ะก็คือทั้งหมดที่ได้นะคะ น้องสีส้มชาเย็นกับน้องสีม่วง แล้วก็น้องสีดำ ซึ่งหน้าเขาทำไมเอียงๆอย่างนี้อ่ะโอ้ยใส่ได้สีดำแต่ทำไมแบบหน้ามันเอียงจัง แต่แบบหน้าใหญ่มากแล้วก็น้องก็น่ารักเวอร์ อันนี้ค่ะ อันนี้สีเทา แล้วก็สีฟ้า สีเหลือง สรุปก็คือได้ทั้งหมดนี้เลยหกจุ่ม